สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเฟซนะครับทุกๆท่านนะฮะทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับนะฮะเอาวันนี้นะครับอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกนะครับก็ได้มาประกอบอาชีพอย่างเช่นเคยนะครับคือขายลอตเตอรี่ตามตลาดนัดนะครับนะฮะไม่บอกนะครับว่าวันนี้นะฮะอาจารย์ดอกรักนะฮะดอกตะแบกเกสรงามนั่งขายลอตเตอรี่อยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่า คลิปนี้อัดเป็นคลิปนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับนะฮะตอนนี้นะครับ ยายดอกตลาดแตกนะฮะเริ่มแจกรางวัลแล้วนะครับตามที่เคยบอกไว้นะครับว่าถ้าหากว่าผลงานของยายดอกตลาดแตกเพลงแจ้งเกิดนะฮะอยากรวยทางพี่อยากเป็นหนี้ทางพุ้นนะครับออกเผยแพร่ทาง YouTube แล้วก็ทางหน้าจอมือถือเมื่อไรนะครับอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกนะฮะลุ้นเต็มที่เลยนะฮะนะฮะแจกสิบสองล้านนะครับนะฮะกติกาแหละครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่โทรมาถามดอกรักก็ inbox มาไลน์มานะครับว่ากติกาแจกสิบสองล้านน่ะเป็นแบบไหนครับอาจารย์ว่างั้นนะอ่ะคืออย่างนี้นะฮะ คืออย่างนี้คือกติกานะครับการที่อาอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงามจะแจกนะครับคือ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับได้ฟังเพลงของยายดอกตลาดแตกในเพลงแจ้งเกิดนะครับ เอ่ออยากรวยทางพี่อยากเป็นหนี้ทางพุ้นนะครับอ่าตอนนี้พอร้องร้องได้แล้วนะฮะก็มาเต้นประกอบนะเต้นประกอบบทเพลงของของอ่ายายดอกตลาดแตกนะครับแล้วก็ให้เสียงชัดเจนนะครับให้เสียงชัดเจนไม่ต้องไม่ต้องใส่จูงกระเบนแล้วไม่ต้องใส่วิกไม่ต้องแต่งตัวเหมือนยายดอกตลาดแตกนะครับขอให้แต่งตัวทุกกิริยาบถตามที่ท่าน ถนัดนะครับแล้วก็เปิดเพลงของยายดอกตลาดแตกประกอบไปนะครับแล้วก็ต้องให้เสียงชัดเจนนะครับนะฮะนั่นแหละส่งมาให้ดอกรักเลยนะครับส่งมาให้อาจารย์ดอกรักเลยนะครับถ้าหากว่าทางทีมงานของดอกรักนะครับคัดดูแล้วว่า ท่านอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ส่งคลิปมาใช้ได้นะครับใช้ได้เราแจกไปเลยนะฮะสิบสองล้านนะครับลอตเตอรี่สองใบเป็นชุดนะสองล้านนะสิบสองล้านนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนนะครับนะท่านสามารถร่วมสนุกกับอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงามได้เลยนะครับนะเรามาให้การสนับสนุนยายดอกตลาดแตกกันนะฮะอ่าเมื่อเช้านี่เองนะฮะอาจารย์ดอกรักเพิ่งจะส่งไปทางหน้าเฟซนะครับและตอนนี้อาจารย์ทาง ทางค่ายมะนาวอ่าเรคคอร์ดนะครับก็ส่ง YouTube ให้แล้วนะครับนะฮะถ้าหากว่าท่านใดอยากจะร่วมสนุกกับดอกรักนะครับนะเข้ามาที่เฟซดอกรักได้เลยนะครับแล้วก็เปิดฟังได้เลยนะครับนะฮะ บทเพลงที่แจ้งเกิดนะของยายดอกตลาดแตกนะคือเพลง อยากรวยทางพี่อยากเป็นหนี้ทางพุ้นนะครับพร้อมกับอ่าเต้นท่าเซ็กซี่เซ็กซี่ <laughs> สนุกสนานนะตามแบบฉบับของยายดอกตลาดแตกนะครับอ่ะถ้าหากว่าท่านใดทำได้นะครับอ่ะยังไงแล้วก็ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าถ่ายทำไม่เป็นนะครับอ่ะโทรมาหาดอกรักเลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก สี่ ห้า นะครับดอกรักพร้อมนะครับพร้อมที่จะยกทีมงานไปถ่ายทำตรงที่ท่านอยากอยากจะให้ถ่ายนะครับนะฮะแล้วก็ดอกรักจะแจกตรงนั้นเลยนะครับแจกตรงนั้นเลยสิบสองล้านเอาไปเลยนะหกล้านนะฮะอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงามไม่ไม่แจกนะครับเพราะว่าหกล้านอาจจะแจกพี่แจกน้องไม่พอแจกกันนะครับนะฮะเอาไปเลยสิบสองล้านนะครับอ่ะถ้าหากว่าท่านใดนะอยากจะร่วมสนุกกับอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกนะครับกติกาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับไม่มีนะไม่มีวันสิ้นสุดนะครับนะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับนะฮะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับยังไม่มีวันสิ้นสุดนะครับนะฮะส่งมาเรื่อยๆนะส่งคลิปมาเรื่อยๆนะครับแล้วคลิปที่ท่านส่งมานะครับดอกรักจะขอขอสงวนสิทธิ์นะครับนะฮะดอกรักจะเอาคลิปของท่านเนี่ยไปลง YouTube นะครับอ่าคล้ายๆว่าเชียร์นะฮะเชียร์ยายดอกตลาดแตกพร้อมๆกันไปเลยนะหลายๆเวอร์ชั่นนะครับอ่ะยังไงแล้วก็ถ้าหากว่าท่านทราบตรงนี้แล้วนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับเรามาร่วมสนุกกันนะฮะแล้วมารับรางวัลกันนะสิบสองล้านครับผมจากยายดอกตลาดแตกกับบทเพลงแจ้งเกิดนะครับอยากรวยทางพีอยากเป็นหนี้ทางพูนนะครับอ่ะขอบคุณครับ